นับสนุนโดย Lazada ลูกอมฮอล
มาถึงเรื่องสุดท้ายของรายการเราในค่ำคืนนี้แล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมยังจำพวกเขาได้เนี่ยนะครับ พวกเขาเคยมาปรากฏตัวในรายการของเรามาแล้วถึง 3 ครั้งครับ
และพวกเขาเนี่ยนะคะยังโชว์สารพัดจะควงอาวุธเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีด ปืน แส้หรือว่าบ่วงบาศนะคะ แล้วก็โชว์พ่นไฟนะคะพ่นมาเป็นภาพวาดที่สุดแสนอลังเลยค่ะ พวกเขาคือ The Cowboys Premium Show ค่ะ
ก็พวกเขามาได้ตั้ง 3 ครั้งนะครับเปียครับ จะมาทำไมอีกครับเนี่ยคาวบอยพรีเมียมโชว์นะครับ ให้คนอื่นเขามาออกรายการเราบ้างนี่ฮะ
ตีเลยตีเลย
ทำไมเรา
ไม่พูดมันนี่ไงเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่มาไม่ได้ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยคือบทสรุปของพวกเขา
อ๋อ
พวกเขาบอกเลยนะคะว่านี่คือโชว์ที่ดีที่สุดค่ะ นั่นก็คือเรียกว่า Cowboy The Story ค่ะ
ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับว่า Cowboy The Story เนี่ยนะครับคือการแสดงที่ผูกเป็นเรื่องเป็นราวครับเป็นเรื่องราวของคาวบอยและอินเดียนแดงในแบบฉบับเม็กซิกันครับเขาบอกว่ามีการต่อสู้นะที่ดุเดือดเลือดพล่านครับทั้งเตะทั้งต่อยนะแล้วจนกระทั่งกลิ้งเนี่ยนะตัวลุกเป็นไฟเลยอะ
ตัวลุกเป็นไฟไม่พอนะคะพวกเขาเนี่ยยังทุ่มทุนสร้าง
เหรอ
เผากลองชุดทั้งชุดกันเลยค่ะโอ้โหไปดูให้เห็นกับตาเลยไหม
ไปชมกันเลย The Cowboy Premium Show
ไปเล ย
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
พวกเขาคือคาวบอยที่เพียบพร้อมด้วยความสามารถหลากหลายในรูปแบบโชว์3 ครั้งที่ผ่านมาในรายการกระบี่มือหนึ่งพวกเขาได้มาประกาศศักดาอย่างครบถ้วน และวันนี้นี่คือบทสรุปครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะกลับมาทำให้เราได้อึ้ง อึ้ง และอึ้งกันอีกครั้งณสถานที่ที่คุ้นเคย ค่ำคืนนี้พวกเขาขออำลาด้วยการแสดงการรวมตัวกันครั้งสำคัญของสมาชิกทุกคนอย่างพร้อมเพรียง ขอเชิญพบกับพวกเขาได้ณบัดนี้ The Cowboys Premium Show พวกเขาเคยฝากผลงานไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการควงสารพัดอาวุธปืน การฟาดแส้ มหัศจรรย์บ่วงบาศ โชว์การแสดงที่เข้าถึงจิตวิญญาณแห่งดวงไฟ ในวันนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะปิดฉากการแสดงให้คุณผู้ชมได้ประทับใจในแบบที่คุณ คุณและคุณจะต้องจดจำไปอีกแสนนาน แหม ครบเครื่องเรื่องคาวบอยจริงๆครับ
การโชว์ที่ เราโชว์ในรูปลักษณะเหมือนการแสดงมินิซีรีส์นะครับเป็นการโชว์คิวบู เป็นการโชว์การต่อสู้แล้วก็ให้เห็นภาพของการต่อสู้ให้เห็นภาพว่านี่นะบรรยากาศของคาวบอยและอินเดียนแดงมีการต่อสู้มีชุมโจร มีการยิงปืน มีการฟาดแส้นะมีการเล่นกับไฟนะครับให้เห็นจำลองภาพเหตุการณ์เสมือนหนึ่งได้ดูภาพยนตร์
โชว์ที่ทุกท่านกำลังจะได้รับชมณช่วงเวลาต่อไปนี้นี่คือโชว์ในรูปแบบกึ่งละครทีวีสะท้อนเรื่องราวของคาวบอยและอินเดียนแดงในอดีตผสมผสานระหว่างคิวบูและทีมสตันเข้าด้วยกันจะออกมาสนุกตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่ เมื่อทุกอย่างพร้อมเราไปชมกันเลยครับ ฉากแรกขอเชิญทุกท่านพบกับการเปิดตัวของกลุ่มนายอำเภอและผู้ติดตามที่กำลังออกตามล่านักโทษ และนั่นไงครับผู้ร้ายหนีคดีที่เรากำลังตามหา
เอาไปจับเดี๋ยวนี้
ไม่ทันไรฉากการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น
แต่นั้นแกทำอย่างนี้ มาเจอกับข้าดีกว่าตัวต่อตัว ไม่มีปืนไม่มีอาวุธ
อาจารย์เชามือขวานายอำเภอขอจัดหนัก คนที่หนึ่ง คนที่สอง ว้าสบายมาก มาถึงผู้ร้ายคนสำคัญ เฮ้ยแย่แล้วครับเริ่มเสียท่าซะแล้ว ยังไงครับ พร้อมลุกขึ้นมาแล้วเหวี่ยงแส้จัดการให้แบล็คด็อก ล้มลงไปกองทันทีว่านี่แหละครับที่เขาเรียกว่าธรรมะย่อมชนะอธรรม เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้นั่นสิครับทันใดนั้นกลุ่มชนพื้นเมืองอินเดียนแดงก็ออกมาทันทีด้วยความแค้นที่สั่งสมมานานชาวอินเดียแดงต้องการมาเพื่อขับไล่พวกคาวบอยให้ออกไปจากพื้นที่ฉากการต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ให้โอกาสพวกแกแก้ตัว ถ้าพวกแกออกไปสู้กับมันข้าจะลดโทษให้
ออกมาแล้วครับเจ้าตัวแสบของเผ่าอินเดียนแดงเขามาเพื่อต่อสู้กับโจรแบล็คด็อกที่ต้องการไถ่โทษ แต่แล้วเจ้าแบล็กด็อกก็เสียท่าจนได้ บทสรุปสุดท้ายนี่คือฉากการประทะระหว่างคาวบอยเชากับอินเดียนเอ็กซ์ โอ้โห งานนี้ไม่มีใครยอมใคร และในที่สุดธรรมะย่อมชนะอธรรม กลุ่มคาวบอยของนายอำเภอก็เป็นฝ่ายชนะในที่สุด ว้าวสุดยอดจริงๆ
ในส่วนของวงดนตรี The Ox นะครับ The Ox นี่พัฒนารูปแบบมาจาก The Cowboy Premium Cowboy Premium หรือว่า Premium Show นั้นเราเล่นกันมายาวนาน 8-9 ปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็พัฒนารูปแบบมาเรื่อยๆเนื่องจากว่าสมาชิกที่โชว์ของเรานั้นมีความสามารถทางดนตรีด้วยนะครับผมเองก็ มีความสามารถทางดนตรีเช่นเดียวกันก็เลยนำความรู้ตรงนี้มาขยับขยายและมาต่อยอดจากการโชว์ก็เลยมากลายเป็นวง The Ox ซึ่งมีการเล่นดนตรีผสมกับโชว์
บทสรุปท้ายสุดในค่ำคืนนี้ ขอปิดเวทีแห่งนี้ด้วยการแสดงดนตรีผสมผสานศิลปะการต่อสู้กับวงดนตรีที่พวกเขาตั้งขึ้นเองภายใต้ชื่อว่า The Ox การแสดงดนตรีสดจะออกมาตื่นตาตื่นใจได้แค่ไหนนั้นบอกเลยครับว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน เอา5 4 3 2เสียงกีตาร์เริ่มโซโล่ด้วยความมัน นี่คือบทเพลงที่แต่งขึ้นเองที่มีชื่อว่าตั้งใจทำ
ชีวิตคน ต้องก้าวเดิน ค้นหาทางที่ใจ ต้องการ ผ่านร้อนผ่านหนาว กี่คนจะทนไหว เมื่อมีพลัง ยังคงสู้ต่อไป อย่าสับสน ในสิ่งที่ต้องทำ ถูกเหยียดหยามเป็นบทเรียนจำเอาไว้ อย่าไปทุกข์อย่าไปร้อนเหนื่อยนักพักเสียก่อนคิดอะไรตั้งใจก็ให้ทำไปอย่างนั้นอย่าไปทุกข์อย่าไปร้อนเหนื่อยนักพักเสียก่อนคิดอะไรตั้งใจก็ให้ทำไปอย่างนั้น Yeah.
โชว์แรกอาจารย์เชาขอจัดอินโทรไว้ว่าด้วยอาวุธปืน
อย่าสับสน
และจบด้วยการฟาดแส้โอ
ในสิ่ง ที่ต้องทำ
้ย นี่ล่ะครับที่เขาเรียกว่าพร้อมโชว์ทุกสถานการณ์
ถูกเหยียดหยามเป็นบทเรียนจำเอาไว้ อย่าไปทุกข์อย่าไปร้อนเหนื่อยนักพักเสียก่อนคิดอะไรตั้งใจก็ให้ทำไปอย่างนั้นอย่าไปทุกข์อย่าไปร้อนเหนื่อยนักพักเสียก่อนคิดอะไรตั้งใจก็ให้ทำไปอย่างนั้น
ถึงคราวของแบงค์มือเบส ที่พร้อมออกมาโชว์ให้พวกเราดูกันบ้าง โอ้โห เบสก็ได้ควงมีดก็ยังแจ๋วสุดยอดจริงๆ และปิดฉากสุดโหดคนสุดท้ายเรามาดูกันครับว่าสตันเอ็กซ์ นอกจากตีกลองเขาจะโชว์อะไรให้เราได้ทึ่ง ว่าแล้วสตันเอ็กซ์ก็พุ่งออกมาทันทีใช่แล้วล่ะครับเขาคือชายที่มาพร้อมไฟ ขอสายตาทุกคู่โปรดรับชมในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ดีขณะที่สตันเอ็กซ์กำลังร่ายรำวิชาไฟทันใดนั้นเอ็กซ์หันกลับมาที่กลองชุดแล้วพ่นไฟใส่ทันที กลองลุกเป็นไฟโอ้โห นี่คงเป็นโชว์ที่กล้าและบ้าพลังที่สุดเท่าที่วงดนตรีใดจะกล้าท้าพิสูจน์ The Cowboy Premium Show ได้มาประกาศก้องผ่านรายการกระบี่มือหนึ่งแล้วว่า ทุกโชว์ ทุกการแสดงของทุกคนล้วนเกิดจากความตั้งใจ ผ่านการฝึกฝน อดทนและพยายาม วันใดที่สายลมเป็นใจ พวกเขาคงได้กลับมาโชว์ให้เราได้อึ้งอีกครั้ง แล้วพบกันครับ The Cowboy Premium Show
สุดยอดเลยอะลงทุนมากๆเลยค่ะ อย่างโชว์ชุดแรกนี้นะคะ ลงทุนให้ร่างกายเนี่ยลุกติดเป็นไฟขึ้นมา จัดหนักจัดเต็มมาก น้องๆ หนูๆ ดูแล้วอย่าทำตามนะคะอันตรายอะ
โอ้และชุดที่สองก็ลงทุนไม่แพ้กันนะเปียนะตีกลองจริงๆนะจุดไฟจริงๆนะและกลองที่เห็นครับคุณผู้ชมครับไหม้ไฟจริงๆครับทั้งเชี่ยวชาญทั้งเยี่ยมยุทธแบบนี้นะครับเราต้องขอประกาศชื่อให้โลกได้จารึกไว้อีกครั้งว่า The Cowboy Premium Show
The Cowboy Premium Show
กระบี่มือหนึ่ง